เริ่มจะได้อยู่ผู้เดียวแล้ว
โอ้แต่ว่ามารอบนี้คือนั่งห่างๆกันนั่งติดๆกันให้เมืองเนี่ยนะ
โอ้ยนางติดบ่ได้ดอกติดจังได๋เราข้างทุ่มเลยเนาะ
มันข้างทุ่มหรือบ่
โอ้ยข้างทุ่มแล้ว
ข้างทุ่มแล้วเริ่มสิ
ทั้งซ้ายหรือทั้งขวาล่ะ
โอ้ย
ตามกาลและเวลาละ
บ่ข้างทุ่มมันก็เป็นกันบ่ได้ดอก
ให้ดังระเบิดเรื่องวัน
บ่กล้ารับรองห้องตัวแล้วบาง เบิ่งเบิ่งเบิ่งคักๆเอ
ดังก็ปูโลดปู
เว้าซะหาสิได้เว้าปู่ก็ได้
อ
เอ้า เอฟซี
ย่ำ ย่ำหมูอยู่หลายๆนี่ละ
อ่าที่ได้เว้าติ
ย่ามหมู่อยู่หลายๆกันย่ามหมู่อยู่บ่หลายนั่นอย่า
อืม
ไปเดี๋ยวนี้ฤาษีไปตำบักหุ่งเดี๋ยวนี้
แม่นอีหลีจังลงจากไร่สดนี้อีหลีจัง
พูดแล้ว
ไปหนึ่งเขาว่าแต่
เบิ่งกันเด้อจังได๋ก็ได้คันยามเว้าจังซี่แล้วก็เบิ่งกัน
เดี๋ยวมึงทั้งนี้มีงูบ่ล่ะตกลงมานี่นี่วงแตกเด้นี่
เอาหมู่ว่านนี่
กูเดี๋ยวไปทั้งข้างนี่เด้อคันเว้า
ครับเดินเลย
หมู่ว่าน
หลายหลาย
เอ้ามี
นี่งู
ก็ได้
อยู่ดิ
เขียวอยู่
มีอยู่ดิหัวยันแต่ใส่อยู่ดิแต่เก่า
เออนั่นแหละ
แต่ว่าคันตกปุกลงมาคันมันนั่น
จำได้บ่งวดอันงูสี่ตัวแล้วนะครับผมสิบสี่งวดนั้น งวดนั้นดิ
เมื่อดอกที่สี่บ่
เออปู่เอ้ย เกือบเดือนแล้ว ที่ฤาษีบ่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวปู่ บัดนี้ถึงเวลา สิก่อร่างสร้างตัวเพิ่นกำลังก่อเสาขึ้นเด้อพ่อเด้อ ผู้ข้าสิเล่นเสียงโอ้ห่วยโอ้ย
โอ้ยปูก็ได้
ผู้ข้าขอปู่เด้อบัดนี้ เพิ่นสิก่อร่างสร้างตัวกำลังก่อเสาขึ้น ผู้ข้า ขอ ขอเขียนนำเด้อพ่อเด้อ ขอให้ทางวัดทางวาเพิ่นนี่กับผู้ข้า บ่ได้ผู้ข้าก็บ่ดอกเพราะว่าผู้ข้าได้ซื้อลูกซื้อเบอร์ ให้ลูกให้หลานแล้วก็งวดนี้พิเศษให้ช่อง YouTube ทุกๆช่องที่ได้อดทน ได้เสียสละความลำบากมา งวดนี้ปู่สิให้ช่อง YouTube ทุกๆช่องให้รวยยกช่องเด้อ
สา
สาธุ
สิว่าป้าดมาอยู่นำวัดดงนะเพิ่นคักๆปู่อยู่นี่ก็ยังบ่มาหาปู่แล้วสิว่าก็สิน้อยใจนะ วันนี้มันจุดธูปอีกแล้วเนาะปู่เสียบปั๊บลุกปั๊บรถบัดนี้
อย่าลืมตัวใบตองออกเด้อ
บ่ได้ออกกำลังใจ
บ่ได้ไปไสแล้วได้มอดไฟซอยกันพี่น้อง ไฟไหม้ป่า
ว่างเพิ่ม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังเด้อขอ ผู้กาธิกรเชิญพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่ผู้ที่สืบสานงานต่อผู้ที่มาสร้าง วัดว่าอารามที่นี่เด้อผู้ข้า บ่ขอบอกรายนามบ่ขอรายชื่อแต่บ่ขอผู้ข้าสิขอเป็น ปิดทองก้นพระเด้อพ่อเอ้ยผู้ข้าสิขอให้ลูกให้หลานแฟน เอฟ ซี ทั้งหลายให้เป็นเจ้าภาพ ทั้งหลายให้ได้สร้างวัดวาอารามต่อไปเด้อส่วนปู่ฤาษีสิขอ ปิดทองปิดก้นพระให้ลูกให้หลานดอก ให้กำลังใจโชคให้ลาภลูกหลานตลอดไป ตลอดจนสิกว่าสิละสังขารจากโลกนี้ละไป ข้าจึงขออาราธนาเด้อพ่อเด้อมาประทับร่างประทับทรง คาถาวิชา ผู้ข้าสิบ่ขอทองสิเป็นการข่มครูบาอาจารย์ ผู้ข้าเป็นลูกเป็นหลานเด้อในนามภูมิมุนีฤาษีอินดำอยู่ในภูมิมนุษย์ ท่านอยู่ในภูมิภูมิหนึ่งท่านเหนือกว่าผู้ข้า ผู้ข้าขอยกท่านเป็นครูบาอาจารย์ขอเป็นพ่อครูแม่ครูขอยกเป็นพ่อเป็นแม่เด้อ ส่วนลูกฤาษี มาขอบุญขอคุณมาขอบารมีนำพ่อเพื่อได้สร้าง วัดวาอารามต่างๆในสถานที่ต่างๆเพื่อได้สร้างบุญกุศลช่วยกัน ต่อยอดบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อให้มันรุ่งอยู่ให้ลูกให้หลานตราบชั่วลูกชั่วหลานได้กราบได้ไหว้เพื่อถวายเป็นธรณีสงฆ์สาธุ
สาธุ
พุทธังขอธัมมังขอสังฆังขอ พุทธมุนีฤาษีอินดำขอด้วยนะโมพุทธายะขอด้วยสัจจะและบารมี ขอด้วยบุญวาสนา ขอด้วยเจ้ากรรมนายเวร ขอด้วยใจที่บริสุทธิ์ ในนามผู้ข้า ขอสร้างบารมี ทุกตัวทุกคนทุกแห่ง เพื่อพุทธศาสนาเพื่อลูกหลานเพื่อแฟน เอฟ ซี เพื่อสุขทุกคนเด้อลูกหลานเด้อคันลูกหลานมีโชคมีลาภในงวดนี้แล้ว ให้ลูกหลานเด้อกำแพงเอ้ยพากันไปใช้หนี้ใช้สินซะก่อนลูกหลาน เหลือกินเหลือใช้เหลือสอยคิดฮอดปู่คิดฮอดทางวัดลูกหลานไปพากันมายามเด้อลูกหลานให้อยู่ดีมีแรงสุขทุกคนบัดนี้ปู่ก็สิได้อัญเชิญ ปู่เพิ่นเข้ามาประทับร่างประทับทรงเพื่อได้พูดจาพาที่สนทนาธรรมกับลูกกับหลานเด้อลูกหลานเด้อ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง สาธุเด้อผู้ข้าขออัญเชิญผู้มีบารมี แก่หมู่ปฏิผู้หูแก้วตาทิพย์ ในวันนี้เป็นวันพิเศษในวาระวิถีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ข้าจะขออัญเชิญปู่เริ่มต้นจากงวดแรกแล้วแต่ปู่สิให้เป็นงวดลูกโตคงจากผู้ข้าจึงขอคำแนะแนวทาง ขอคำชี้แจงให้ลูกให้หลานจะข้าด้วยขอเด้อผู้ข้าจึงขออาราธนาท่าน มาประทับร่างประทับทรงปู่ฤาษีเพื่อเป็นสะพานสื่อกลางให้ลูกให้หลาน จักข้าวด้วยขอเด้อสาธุ
นิมนต์นิมนต์
มานะขวัญนะ
ฝนพารวยสะดุ้งโยงเลยเว้ย
มา
เกือบ
โทรศัพท์ตัดโทรศัพท์ตัดถิ่มเลยพุ่นน่ะ
ปูคือมาแห้งคือ
ปูก็มาแห้งแต่ปู
เกือบตกเก้าอี้ทั้งคน
โอ้ ฝนกำลังโกนอยู่
ผู้ใดน้อมาเนาะปู
มาแห้งเนาะปู
โอ้
หลานมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุปูหน้ารอดตัวนี้
ปู่ฤาษีนารอด บ่
อัน
แม่น
กายใจวาจาวาสนาบุญญาบารมี ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เกิดมาไม่มีใครจะแน่นอนและรู้ล่วงหน้าได้ รู้แต่วันเกิดแต่ไม่รู้วันตาย ทุกขังอนิจจังอนัตตา คนเราเกิดมาทุกคนต้องสร้างบุญสร้างกุศล ไม่ใช่ว่า เพลิงลมกิเลส ตัณหาราคะ พายท่านมัวหมอง ทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ล้วนแต่นานาจิตตัง วันนี้ ปู่ฤาษีนารอด จึงได้มีโอกาส ใน อีกไม่กี่เดือนจะถึงวันขึ้นปีใหม่ของไทยก็คือวันเนา รู้จักวันเนาไหม
สงกรานต์บ่ปู
นั่นแหละคือปีใหม่ไทยก็คือวันเนา
จ้า วันเน่า
รู้จักวันเนาไหม
จ้า
ไม่ใช่วันเนานะ
เน่าเน่า
สงกรานต์ปู่
สงกรานต์นั่นแหละ วันนี้ปู่ได้มาเห็นว่าสร้างจริงทำจริง ไอ้น้อยเอ้ย บ้านเองก็ยังไม่เสร็จ เองก็ยังอยากจะสร้างที่อื่นปู่ให้เองก็ไม่เอา ปู่ให้ก็ยังไม่เอาก็ยังอยากไปสร้างที่อื่นบ้านตัวเองก็ยังสร้างไม่เสร็จ ปู่ก็ชื่นชม ยินดีน้ำใจลูก ขอให้ลูกพ้นตลอดปลอดภัยนะไอ้น้อยเอ้ย เมื่อลูก มีความประสงค์อยากจะสร้างที่อื่นอยากจะสร้าง ที่ไหนที่ลูกต้องการจะสร้าง ปู่นารอดก็จะให้ เองจะไปอยู่ทุกหนทุกแห่งหนใด ปู่จะให้ทุกที่ วันนี้นิมนต์ปู่มาอยากจะได้อะไรล่ะ
ลูกหลานเดี๋ยวขอโชคขอลาภนำปู่นี่
ขอเบียร์ปู่เอ้ย
ขอให้ขอเบียร์ ก็ได้สร้างประตูโค้งซอยเพิ่น
ขออัดขอเบี้ยแล้วปู่
ลูกหลานมาที่นี่มีแต่คนมีบุญญาธิการเยอะนะลูกหลาน หลานเอ้ยมีแต่นางฟ้ามีแต่เทวดามาจุติบนโลกสวรรค์ มาใช้กรรมทุกคน บางคนก็ถูกด่าบางคนก็ถูกว่าบางคนก็ถูกติฉินนินทา ปากมันมีมันก็พูดไปลูกหลานเอ้ยช่างเขาจะพูดอะไร ขอให้เรา หูหนวก เป็นใบ้
ก็ใจหูหนวกเนาะปู่บาดนี้
ไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรนะลูกนะถ้าเราเป็นคนดี คำแก้ตัวคือคน ที่ผิด ถ้าคนไหนไม่แก้ตัวก็คนที่ถูก ให้นิ่งนะลูกนะ แล้วลูกก็จะพา
ลูกหลานจะถามปู่อยู่
ไปได้
ผู้หนึงเนี่ยปู่ให้ ผิดแต้มเดียวปู่ให้หนึ่งเก้าห้ามันออกหนึ่งเก้าหกบัดนี้ให้ตรงๆนะปู่อย่าให้เฉียดเด้อ
คนโง่เขาเบาปัญญา
ลูกหลานฝึกเนาะ
ถ้าเราผิดพลาดมา เราก็ดูให้มันชัดๆดูให้มันแม่นๆนะลูกนะ ถ้าปู่ให้ลูกให้หลาน มาอย่างนี้ปู่ก็ผิด ศีลปู่เยอะแล้วแต่ปู่จะยอมจนกว่า จะสร้างเสร็จ ปู่จะให้ เจ็ดงวดซ้อนกัน
สาธุซ้อนกันสาธุ
สาธุสาธุ
เริ่มจากงวด
ใจดีแต่เนาะบาดนี้เนาะ
ให้ลูกให้หลานช่อง YouTube ถ้าใครไม่มีล้อมีเกวียนขี่ ให้รีบเอาซะ ยังไงเจ็ดงวด ถ้ายังไม่พอ ก็ให้ลูกให้หลานขอใหม่นะลูกนะ คนไหนที่รถยังไปซ่อมอยู่ยังไม่มีเงินจ่าย งวดนี้ วันที่ สิบเก้า ก็เอาไปจ่ายเขาซะ
วันที่สิบเก้า
โอ้วันที่สิบเก้าเอาไปจ่ายว่าซั่นเนาะพี่น้องฟังไว้เด้อครับ
ให้เป็นปริศนาบ่
ถ้าใครเป็นหนี้เขานัดเขาไว้ เอาไปจ่ายซะวันที่สิบเก้านะลูกนะ
วันที่สิบเก้า
เจ็ดหวยออกสิบแปดสิบเก้าเป็นมือไปจ่ายงวด
อย่าไปตีใส่หวยนะลูกนะไม่ได้ให้หวยนะ จุดเทียนให้จักเล่มหน่อยลูกเอ้ย
มีสองแล้วเด้ล่ะ
เทียนไหม
ปูอยู่หั่น
จุดใหม่บ่
จุดใหม่
แม่น
จุดเทียนเล่มใหญ่ๆเลย
โอ้เล่มใหญ่อยู่แต่ละ โอ้เล่มใหญ่จุดเนี่ย
เจ้ายืด
เอออาจารย์เสมชัยเอามาเนี่ย เทียนเล่มใหญ่
ว่าของเพิ่นมีอยู่น่ะ จุดให้แม่ผู้ชายเข้าไป
จุดเล่มเดียวบ่ปู
แล้วแต่
จุดคู่จุดคู่หนึงโลด
ได้แล้ว
ๆโอ้ได้แล้วได้แล้ว
เออ
เอาพี่น้องก็เวียนเวียนใบไม้ไว้ในเด้อ
ปูเด้อ
ญาติบัด ปูเด้อน่ะลูกหลาน
เป็นหยังคือว่าเอาของเจ้าของ
สองรถน้องปูปูนิมนต์จับไปครับผมครับเอามักจูดหมองใดจูดรถปูบัน
นั่นนั่นนั่นให้บุญผลาเมียบ้านไปเลียนแบบปู่โลดเด้อ
คงคานาคายินคงคานาคายินคงคานาคายินสักกะเทวนังหนังหนาเท่ากับพญาช้างร้อยเท่าพุทธอาสมังคงคานาคายิน
ว่า
อืม
โอ้
นะครับเป็นก็
เมียบ้านก็ไปเฮ็ดให้เมียเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
อันนี้พี่น้องเด้อเอ่อจะลองเลียนแบบนะครับ
เด้อ
เออ
ห้ามลอกเลียนแบบครับผม
สิทธิส่วน
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อันนี้จูดที่ดีครับผม เริ่มคิ้วแล้ว
ปูมันเขียนให้ปูมันลงเขียนให้เด้อ
อ่าเป็นมอบโชคให้นะครับ
แขนฤาษีเนาะบ่เป็นหยังเนาะ
อะไรไม่ใช่แขน
มันแขนปูว่าซั่นปูว่า
อันนี้ปูมันลงเด้อปูมันลงมันเขียนซื่อ
ห้ามลอกเลียนแบบเด้อท่านผู้ชม
ครับให้โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ
วิจารณญาณเอา
ปูมันลงเป็นเลยเขียนตัวเลขให้ลูกหลานเบิ่ง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อห้ามลอกเลียนแบบ
ไฟโมหอนมาปูคือเป่า
มันบ่คักมันบ่ถนัดไปทางนั้นบุญถนัด
เดี๋ยวก็เห็นพี่น้องเบิ่งไปเรื่อย
อ่าเดี๋ยวก็เห็นดอกเฮาอยู่นี่ละ
ๆที่นี่แล้วครับเลขเห็นหมด
เดี๋ยวปูเพิ่นก็สิหันมาทางพี่แหละ
แม่นครับ
จักหน่อย
เห็นหมดทุกคนนะฮะ
ปูเขียนตัวยันบ่
ตัวเลขไป
ห้าบ่
ตัวใดเฝ้าตุ้มมูฟังในผู้ตาดีนะ
เลขห้าครับเลขห้าเด้อ
มาแล้วครับ
เอาหามาแล้วเด้อท่านผู้ชมเพิ่นว่าหามาแล้วนะครับ
เลขห้ามาแล้วนะครับ
ครับมารอ
เขียนใส่แขนค่ะพี่น้องจดเทียนลงแขน
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
สามอัน
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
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 ห้ามีเจ็ดมีสามนะครับ
ผู้ชม
พี่น้อง เอฟ ซี พิมพ์ให้ได้เด้อครับ
ห้าเจ็ดสาม
ครับ
ห้าเจ็ดสามครับ
ห้าเจ็ดสาม เอาตัวงามๆเด้อปูงามแล้วก็ให้ออกพร้อม
เจ็ดสาม
เอ้าเข้ากันกับปูที่ปากขาวอยู่เด้ตามซาเนี่ย
โอ้เลขงามเลยห้าเจ็ดสามเด้อพี่น้องครับเขียนไว้เลยนะครับ
อยู่ทางนี้มันเห็นแต่ทางเทิงมันเนาะ
อ่าฟังเอาครับห้าเจ็ดสามครับห้าเจ็ดสาม
สาม
โอ้นั่นปูมาให้เบิ่งแล้วครับพี่น้อง
ล้านเปอร์เซ็นต์
ท่านผู้ชมห้าเจ็ดสามนะครับ
หลานเด้อมาจากเกิดคือปู่ลูกหลาน
ห้าเจ็ดสามนะครับ
ลูกหลานเขียนบทก็แล้ว
ท่องคาถาไว้ลูกหลานคงคาพญาเย็น
ฟังเอา
ไปหาเท่าพญาช้างสารร้อยเท่า
ครับ
คงคานาคาคงคานาคาคงคานาคา
เอากลับมาบ้านสิลองทองคือปู
โลจะว่าเมื่อกี้
สา
ใส่เงี้ยเราก็สอนอยู่บ้านเด้อ
ธุ
สาธุ
เป่าจังซี่แล้วลูกหลานเบิดมือก็บ่ฮ้อนย่างทาไฟบ่เป็นหยัง
ลูกหลานก็บ่มีบารมีคือปู่ดอกเฮ็ดบ่ได้ดอก
ต้องสะสมบารมีพร้อมเนาะอ่าครับ
ลูกหลาน
ลองเข้ามาก็
เกิดมาคนเกิดมา มันบ่ว่าสิมาสร้างบารมีในชาตินี้ต้องมีบารมีมาแต่ชาติก่อนมันถึงส่งตัวลูกหลานเฮ็ดหยังทำหยังให้ลูกให้หลานจำคำปู่ไว้จงรักเดียวใจเดียว เดี๋ยวเราจะเป็นอมตะตลอดกาลเฮ็ดได้หยังประทานหยังลูกหลานลูกหลานจะได้สมดังใจปองเออมาเอาขอมา
เอากระดานให้ปูนะ
กระดาษให้ปูเด้อบาดนี้
เอากระดาษครับ
เอากระดาษให้ปู
เออ
ลูกหลานอันนี้ปู่สิมอบให้แม่ครูคนนี้ลูกหลานเด้อกับลูกหลานเป็นสื่อกลางลูกหลานบ่ได้ลูกหลาน ประตูโค้ง หรือสร้างวัดวาอาราม แล้วแต่ลูกแต่หลาน ไปหยัง ปู่บ่ต้องการหยังลูกนำหลาน ปู่ฉันทิพย์ อิ่มทิพย์ ลูกหลานมีผลหมากรากไม้มาปู่ก็ดีใจนำลูกนำหลาน ขอให้กลับคืนหาลูกหาหลานร้อยเท่าพันทวีคูณเด้อลูกหลานเด้
สาธุ
อ
สาธุ
บ่ต้องการหยังนำลูกนำหลานปู่ต้องการแต่ว่าให้ลูกให้หลานเหลืออยู่เหลือกินเหลือใช้ พอได้สร้างได้แปลงเด้อลูกหลาน
สาธุ
เจ็ด
เจ็ดมาแล้ว ห้า
ห้า สาม
สาม
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสามครับ
สามเจ็ดห้า
ปูนี่อ่านกลับหลังบ่
ปู่สิบังลูกหลานไว้คู่หนึ่งเด้อลูกหลานเด้อ คันปู่ให้ตรงไหน มันสิรวยโพดโรงเรียนให้มันสิลังเขาลูกหลาน ปู่สิบังลูกหลานไว้คู่หนึ่งเด้อลูกหลานเด้อคำเตือนจำคำปู่
ปู่สิบังไว้คู่หนึง
ปู่สิเขียนเป็นเลขธรรมดา
เป็นเลขธรรมดาคุณ
บังไว้คู่นึงเขาก็ซื้อวัตถุตัวว่า
เก้า ห้า
เก้าห้า
เก้าห้านะครับ
ปูที่ว่าขาวอยู่แล้ว
นี่บ่ตัวปูบัง
โอ้ปูคือบังไว้ครับแต่เนาะ
บังไว้จนว่า
ปู่ปู่สิบังให้ลูกหลาน
ครับ
คำปู่
ห้าเจ็ดสาม สามเจ็ดห้าเก้าห้า
ปีนี้ มันเป็นปีกระต่ายป่า จะบอกกระต่ายป่าลูกหลาน
จักแต่ว่ากระต่ายป่าอยู่ในป่าบ่ปู
เออ ไปอยู่ในป่าแล้วกระต่าย
ครับ
บ่อยู่ในครัวเด้อลูกหลาน
ที่ไม่กลัวไปแต่ปูข้าวเนาะปูเนาะ
เออ คือรู้จักแท้เนาะ
เอานะครับห้าเจ็ดสามแล้ว ตัวบังไว้ก็คือเก้าห้า เอา ศูนย์สามเอาวงไว้ความนะครับ
วงกลมเลยค่ะ
อ่าศูนย์สามครับปูวงไว้เลย แล้วก็
ที่วงวงกลมที่ศูนย์สาม
บ่มีลูกหลานปู่สิเขียนชัดๆให้ลูกให้หลานเนี่ย
กระดาษใบไม้มีบ่เนาะบัดนี้
กระดาษอีก
โอ้
นี่เด้
อยู่รอบปูนี่เขียนใส่จับให้ปูนี่
มันเบิ่งจังซี่ลูกหลานมันบ่เข้าใจมันปึก
ตัวกิเลสปู
ปูเขียนไปตามปู่นี่ล่ะ
ปูอย่าบังเด้อปูเด้อ
ปู่สิบังจังได๋ปู่ก็เอียงออกให้มึง
โอ้บ่ว่าน่ะ
ลูกหลาน
ว่าตัวเลขว่าตัวเลข
บ่เห็น
เบิ่งบัดนี้
ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้ว
แจ้งลูกหลานเด้อเขียนเป็นภาษาบ้านเฮาเด้อภาษาภูมิมนุษย์
จ้าปู
เบิ่งให้ดีนี่
ห้า
นี่
เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวสามวงมาแล้ว
แขนครับผมที่หยดน้ำตาเทียนครับ
เต็ มหน้ากระดาษเลย
ห้าเจ็ดสามตรงกันครับ
ห้าเจ็ดสาม
เก้าห้า
ห้า
ศูนย์สาม
สาม
วงศูนย์สามไว้นะครับโอ้
ครับวงกลมที่ศูนย์สาม
เส้น
นี่นะ
สามกับเก้าห้าเส้น
เอาบาดนี้ปู
นึบโอ้โอ้นี่เหยียบไปเลยครับบัดนี้
เหยียบไว้คักๆนะครับ
ชัดเจนชัดเจน
เต็มพี่น้องเต็มเต็มเลย
ห้าเจ็ดสามศูนย์ตัวบักใหญ่เลยนะท่านผู้ชมว่องกลมบักใหญ่เลยนะครับ
ห้าเจ็ดสาม
ศูนย์
แล้วก็
ปู่ให้ลูกให้หลานให้พากัน
นะครับ
ไปอยากลูกหลาน
เก้าห้านะครับ
ให้ไปกินไปอยากให้ไปใส่ไปสอยลูกหลานเอ้ยใส่สอยให้มันพอให้มันเพียงไปลูกให้หลานกินให้มันได้ให้มันอิ่มพ่อเมียอยู่บ้านคือพระองค์หนึ่งให้เพิ่นกินให้เพิ่นอยากให้เพิ่นอิ่มเด้อลูกหลานใส่หนี้ใส่สินเด้อก่อนเหลือใส่เหลือสอยเศษส่วนนิดหน่อยลูกหลานค่อยมาทำบุญนำปู่เด้อลูกหลานเด้อ
โอ้
มื้อวันที่สิบเก้ามาร่วมกันที่นี่ลูกหลานเด้อ
สาธุ
ที่รอ
สาธุสาธุ
รอถ่าหลานผู้ที่ถ่าเขี้ยวมาสูบยาน้ำลูกน้ำหลานมีเท่านั้นแหล้วลูกหลานปู่บ่ต้องการหยังน้ำลูกน้ำหลานดอกลูกหลานเดี๋ยวมาให้หยังก็แล้วแต่ปู่ก็รับคือเก่าตามมีตามเกิดเด้อลูกหลานอย่าไปบังคับใจเจ้าของบ่มีอย่าเอามาลูกหลานให้ลูกหลานมีพอเพียงตามมีตามเกิดตามอัตภาพค่อยเอามาถวายปู่เด้อลูกหลานเด้อสำหรับพระภูมิอยู่นี่เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่นำกันปู่ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นในนามปู่หน้ารอดเด้อลูกหลานลงมาจากปู่ ผู้ร้อยแปด
สาธุครับ
ขอให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายทั่ว ทั่วทั่วอาณาจักร ทั่วพิภพ พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเคราะห์เสนียดจังไรต่างๆอย่ามากำมากายลูกหลาน ให้ ลูกให้หลาน จงพ้นผ่านในปีนี้ไปจนตลอด ทุกๆปี จงอายุมั่นขวัญยืนทำการสิ่งใดให้ลูกประสบแต่ความสุขความเจริญและความสำเร็จณวันนี้ณวินาทีนี้ ขอให้ลูกให้หลานปู่จงชนะหมู่มารทั้งปวงแล อยากจะสร้างอะไร อยากจะเอาอะไร อยากจะได้อะไร ขอให้ลูกหลานสมดังใจนึก สมดังใจปอง ด้วยแก้วสารพัดนึก เอหิทัสสะนะมามิหังพุทธังนะ ขอ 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 ขอสร้างด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
อย่าลืมนะครับเด้อ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดสามศูนย์เก้าห้านะครับ เอา พิจารณาเบิ่ง
ศูนย์สามนะคะ
เอา
เอ้ย อยาก ท่านต้องมาร่วมสร้างกับ ปู่นารอด
ห้าเจ็ดสาม เก้าห้าศูนย์สาม
วันที่สิบเก้าสิได้เที่ยวมาที่ดอกปู
พญานาคองค์ วันที่สิบเก้า
มื้อนี้อดเอาเนาะ
บ่แม่นนี่บ่ปูว่าสิบังไว้ดีเด้อตัวหนึงน่ะ
ปู่มาเลย
บังไว้
อืม
กับย่า เจ้านาคเก้าตระกูลประจันมาจันครู มาสนทนาธรรมกับปู่ทั้งร้อยแปดด้วยนะท่านนะ วังท่านก็มีแล้ว ตอนนี้
เริ่มหนึ่งเก้าเด้อพี่น้อง
ที่ยังไม่เจริญขอให้ท่านแบ่งแบ่งมาช่วยลูกหลานด้วยนะท่าน
บังไว้สิบเก้าที่อยู่
เอ้ย สา
สาธุ สาธุ
กลับเพียงกลับบ้างมัน
ห้าเจ็ดสามเก้าห้าศูนย์สามเด้อท่านผู้ชม